ริมตลิ่งบ้านป้าก็จะมีต้นไผ่นะคะ แล้วก็จะมีผักตบชวาที่ไหลมาตามน้ำ พอน้ำขึ้นผักตบชวาก็ขึ้นมา เอ่อ เนี่ยค่ะ ขึ้นมาค้างบนบกอยู่เนี้ย ป้าก็จะดึงผักตบชวาเนี่ยค่ะ มาห่มให้ต้นไผ่นะคะ เดิมทีเมื่อ เมื่อ เอ่อ สองสามอาทิตย์ที่แล้วน้ำก็ขึ้นมา ป้าก็ดึงมา ตอนนี้เขาก็เริ่มจะย่อยสลายแล้วค่ะ ป้าก็จะมาห่มไว้แบบเนี้ย นี่ค่ะ จับต้นไผ่ไประวังลื่น ตรงนี้ก็จะมีตลิ่ง แล้วป้าก็จะดึง ผักตบชวาขึ้นมานะคะ มาห่มต้นไผ่ไว้ให้มีความชื้นตลอดเวลาเวลาเอ่อน้ำไม่ขึ้นหรือว่าเวลาแล้งๆนะคะ ผักตบชวาเขาก็จะย่อยสลาย กลายไปเป็นปุ๋ยกลายไปเป็นห่มต้นไผ่ให้เรา แต่นี่ก็ได้หน่ออีกแล้วค่ะเนี่ย หน่อไผ่สวยด้วยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ เราก็จะเก็บง่ายๆเลยนะคะ ห่มไว้เรื่อยๆเนี่ย อย่างหนึ่งที่ควรระวังเลยก็ระวังลื่นนะคะ เพราะว่าน้ำขึ้นมาแบบนี้ก็จะมีความชื้นความหน้าโอ้นี่ค่ะ ดูดิ ลอยน้ำขึ้น เราก็จะห่มไว้แบบนี้นะคะ ต้นไผ่ของเราก็จะงอกหน่อให้ทานได้ตลอดตลอดเลยค่ะ เราก็ได้ทานทั้งปีด้วยนะ